สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา มาเจอเซตใหญ่วันนี้ combo set นะคะเซตสุดคุ้มมีแค่เซตเดียวใครโทรก่อนได้ก่อนนะครับผมมี 4 อย่างเลยนะคะมีม่อนไข่ นะครับผมม่อนไข่เป็นแบบนี้เลย เซตนี้ผมจะปล่อยแค่ 2,400นะครับผมม่อนไข่เป็นกอนะ2กอ แบบนี้นะฮะ ประมาณกิโลกว่า เนี่ยครับ ม่อนไข่แบบนี้ เต็มเข่งนะครับผมรูปดอกผมขึ้นให้ดูแล้วนะครับผมต่อไปเซตนี้ ลิ้นกระบือนะครับผม ลิ้นกระบือได้ทั้งหมด1ต้น นะคะ วางลงเลยครับ2ต้น ต้นสมบูรณ์ใหญ่หมดเลยนะครับผม3 4ต้นอันนี้เป็นกอ5ต้นนะฮะลิ้นกระบืออีก1เซตรองเท้านารีเชียงดาว1กอแบบนี้1กิโล นะครับผม1มัดนี้1กิโล นะครับผม และก็กุหลาบกระเป๋าเปิดกำลังแทงช่อดอก นะครับผมกำลังออกช่อดอกไม้ทนแดดนะครับ4อย่างนี้ 2,400 บาทรวมส่งนะฮะ ดูม่อนไข่เป็นกอเลย นะฮะสวยเลยเป็นไม้ใหญ่นะครับไม้ใหญ่ อลังการเลยเป็นกอนะครับ เนี่ยกอนี้ใหญ่เลย เซตนี้ทั้งหมดนะครับผม4อย่างมีแค่เซตเดียวนะครับผมเซตนี้ 2,400 บาทรวมส่งใครสนใจเซตนี้เซต4อย่างสุดคุ้มมีม่อนไข่ลิ้นกระบือรองเท้านารีเชียงดาวและกุหลาบกระเป๋าเปิดชมพู4อย่างนี้เพียง 2,400 บาทรวมส่งใครสนใจแอดไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 เซต4อย่างสุดคุ้มครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ